สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ เก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะครับ ตออันนี้เป็นตอ ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ ที่ผมได้ตัดกิ่งตอนออกไปนะครับ เหลือตอส่วนล่างนะครับ ที่ ตอนครั้งแรกนี้เสริมรากนะครับ ก็พอดีตอ ตอเสียนะครับ ตอแห้งครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เลยตอนด้านบน อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ได้ตัดไปแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำเข้าตุ้มแฉะนะครับ ก็เลย ตัดออกไปนะครับ เพื่อนๆถ้าดูคลิปก่อนก็คงจำได้นะครับ ที่ ต้นนี้ที่ตอนออกไปนะครับ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชม เอ่อระบบรากนะครับ ระบบรากของ หม่อนเชียงใหม่หกสิบนะครับ ที่เอารากมาเสริม เอ่อ ต้น กิ่งไต้หวันสตรอเบอรี่ครับ ที่ตอนแบบเสริมรากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบรากกันนะครับว่า ต้นของ กิ่งของ เอ่อไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ จะมีราก หรือเปล่านะครับ มีผักแว่นแก้วมา งอกในถุงด้วยนะครับ มีไข่หอยทากด้วยนะครับ อันนี้ก้นถุงผมลองมะพร้าวสับไว้นะครับ รากเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ มีแต่รากของ เอ่อหม่อนเชียงใหม่หกสิบนะครับ ส่วนต้นตอของไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ ไม่แตกรากนะครับ นี่ครับรากเยอะมากเลยครับ นี่ครับไม่มีรากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง สามารถใช้ได้นะครับ ถึงตอล่างจะ ไม่มีรากนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าจะได้รากอันนี้นะครับ นี่ครับกิ่งของไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ ไม่แตกรากนะครับ อาศัยรากของเชียงใหม่หกสิบนะครับ ระบบรากนะครับ ดีมากเลยนะครับ รากเยอะมากเลย ตอนนี้ก็สามารถนำไปเสียบได้นะครับ ถึงปลายตอจะผุก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะ ตัด ตรงแกนกลางด้านล่างออกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะใส่ถุงชำไว้ นะครับ ก็ เดี๋ยวเอา ไต้หวันสตรอเบอรี่มาเสียบนะครับ จะตัดแกนกลางตรงนี้นะครับ ก็จะตัดส่วนนี้ออกนิดนึงนะครับ ตัดตรงรอยที่ผม ตัดท่อน้ำเลี้ยงตรงนี้นะครับ ตรงเปลือกด้านนี้นะครับ ยังมียางอยู่นะครับ เราตายไปแค่ซีกเดียวนะครับ จนมาถึงด้านล่างนี่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังสามารถจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลงถุงชำไว้ก่อนนะครับ ก็จะเอาดินเดิมนี่แหละนะครับ จะเอาดินเดิมใส่นะครับ ก็ใส่ถุงชำไว้แบบนี้นะครับ เพื่อรอการเสียบนะครับ เดี๋ยวก็มาเสียบยอดกันเลยนะครับ อันนี้เป็นยอดพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ เป็นหม่อนผลยาว หวานอมเปรี้ยวนะครับ ก็นี่ก็เป็นพาราฟิล์มนะครับ เดี๋ยวจะพันพาราฟิล์มก่อนนะครับ พันจากล่างขึ้นบนนะครับ ดึงยืดนิดนึงนะครับ แล้วก็พันขึ้น ป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับ พาราฟิล์ม ป้องกันการคายน้ำของกิ่งพันธุ์นะครับ ไม่ให้กิ่งพันธุ์แห้งก่อนนะครับ ที่เขาจะติดนะครับ ก็จะพันแค่รอบเดียวนะครับ นะครับ ส่วนต้นตอนะครับ คัตเตอร์ก็จะต้องพ่นแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ส่วนต้นตอนะครับ เขาจะแห้งฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเสียบฝั่งนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ใกล้ๆกับรากที่เสริมนะครับ ก็ปาดลงโดยประมาณ หนึ่งใบมีดคัตเตอร์นะครับ แค่เปลือกไม้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาที่กิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์ก็จะหันตาออกด้านข้างนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้เดี๋ยวเวลา แตกตามาจะชนต้นตอได้นะครับ จะหันออกข้างแบบนี้นะครับ ด้านนี้ จะเป็นด้านในนะครับ ปาดให้สุดเลยนะครับ เพราะว่าไม้แข็งนะครับ ต้องปาดหลายครั้งนะครับ นี่ครับ ปาดให้สุดแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะปาดยาวกว่าด้านในนะครับ ปาดเฉพาะเปลือกนะครับ ก็จะยาวกว่านิดนึงครับ ตรงแผนนี่ห้ามเอามือจับนะครับ เพราะว่าอาจจะติดเชื้อได้นะครับ แล้วก็เสียบเลยนะครับ ก็ให้ชิด ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ชิดแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ จะห่างนิดนึงนะครับ แล้วก็มาพันเทปนะครับ ด้านล่างก็ ช่วงนี้ก็จะเว้นไว้ ระบายน้ำนิดนึงนะครับ ก็จะจับ ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ดึงเทปนิดนึงนะครับให้ยืดนิดนึงอ้าวขาดเลย เทปเหลือม้วนเล็กแล้วครับข้างใน พอม้วนเล็กแล้วก็จะบางนะครับจะขาดง่ายนะครับ ดึงยืดนิดนึงนะครับ แล้วก็พัน อ่า ดึงยืดนิดนึงนะครับดึงแรงไม่ได้นะครับจะขาด ถ้าจับกิ่งพันแล้วไม่ขยับก็ พอครับนะครับ ประมาณ สี่ห้ารอบนะครับ ถ้ากิ่งพันธุ์ไม่ขยับก็ โอเคแล้วครับ นี่ครับ ถ้าจับแล้วกิ่งพันธุ์ไม่ขยับก็ เนี่ยครับแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปโดนอยู่แล้วนะครับสี่ห้ารอบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ แล้วก็ผมจะเอาไว้ ในที่ แดดรำไรก่อนนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ ก็ขอฝากช่องนิดนึงนะครับ ช่อง พี่สาวคนสวยของเรานะครับ พี่ต้อมชฎาพรนะครับ หรือ พี่ต้อม ปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนท์นะครับ พี่ต้อมก็มีหลายช่องนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้นะครับ วิธีการปลูกผัก แบบอินทรีย์นะครับ ขยาย พันธุ์ พืชผักนะครับ แล้วก็รวมถึงจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ในการปลูกผักแบบปลอดสารนะครับ แล้วก็หม่อน เพื่อนๆท่านใดสนใจหม่อนนอกหม่อนไทยนะครับ เอ่อช่องน้าหนวดนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน ช่องของน้าหนวดก็ช่องเดโชสุขอินนะครับทำเกี่ยวกับหม่อนนะครับ วิธีขยายพันธุ์หม่อนทำผลหม่อน เพื่อนๆสามารถไปติดตามได้นะครับ แล้วก็ช่องมะเดื่อกับ ช่องบอนสีนะครับ ก็ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับ มีมะเดื่อหลายสายพันธุ์นะครับ สามารถติดต่อน้าหนวดได้นะครับ เพจ ก็จะเป็นมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมนะครับ น้าหนวด วิธีขยายพันธุ์หม่อนนะครับผมก็ได้ศึกษาจากน้าหนวดนะครับน้าหนวด ถือได้ว่าเป็น อาจารย์ผมเลยก็ว่าได้นะครับ ดูน้าหนวดสอนขยายพันธุ์ต้นหม่อนนะครับ แล้วก็การทำผลหม่อนนะครับ น้าหนวดก็อธิบายและเข้าใจง่ายนะครับ เพื่อนๆก็ลอง ติดตามเข้าไปดูได้นะครับ หรือจะช่อง ผมก็ดีนะครับก็มีหม่อนนอกหม่อนไทยนะครับ และวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำคลิปวิธีขยายพันธุ์แล้วนะครับ แล้วก็ช่องน้อยทำสวนนะครับ นักร้องเสียงดีของ เรานะครับแล้วก็มีอ้อยดำ อ้อยดำไต้หวันนะครับมีอ้อยดำไต้หวัน แบ่ง ขายด้วยนะครับมีพันธุ์อ้อยดำไต้หวันนะครับ แล้วก็ช่องแม่บีปลูกผักนะครับมีกระท่อม แบ่งขายนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ไปติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ